บัดนี้วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบแปด ที่ข้าพเจ้านางสาวพิญญาดวงนามนขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต คุเนหิ ธรมาโนทานิ ปรมีหิจทิสติ ยาวชีวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนัตยัง ธัมมัง จรามิโสทินา บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตราคชันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุสักขโมคคัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเนทิเประเทจคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตุมหิเขเต ภุมาจยันตุเทวาชละทลวิสเมยักขคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา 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 บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีรจิตตัง สังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนัตตยวหัง สัมมาสโมสริวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยานยุตตะคุณะคุโยควสัมปวัตตัง อสุมิตยัมหิปิตเทวยถาติทันเท เอกังวินาตทิตะเรสมสัมภเวนะ โลเกกทาจิจจิเรนจะปาตุภูตัง คัมคัมภีระยานวิสยังอธิทุทัสสถัง วินยูหิปันทิตะชเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกถาจุปลัพพนียัง เกสัญจิสุทธุวิธิตังคุณากายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปปัสสตังมนะสิสุทธปสาททานัง ปุญญัตถิกานะมะมะสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขะสรณังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานัสสจิกิริยายุปนิสยถัง สัมมากิเลสมลสมลโสธนะสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรณังคมณียเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุมนัสสมานา ปูเชมะจาปิสัสสตังสุปสันนจิตตา ตัฏฐานุปาริจริยาสทารตาจะ ปุญเยนะตัฏฐสุกะเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหตุ โยเจทะธัมมวินะยัมหิปมาณภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตโสปนิสายะจะยายะจะ จะยายะอายัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทการโร นมการสิทธิคาถาโยจักขุมังโมหมลาปะกัตโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังเสรสานามามิโลกัสสานาถจันวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัทธุทัสเสสิโลกัสสาวิสุทธิมังคังนินยานิโกธรรมทรสธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ รัตตินสวากขาตธรรมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ บทสวดนโมการอัฏฐกคาถานโมอรหะโตสัมมาสัมพุทธัส สะมะเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวะขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนะโมโอตามา โอมาตายารัตถสารัตนัตยสะสาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยสปินะโมการัมปภาเวนะวิคัจฉันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมการรัสสะเตเชนะวิทิมหิโหมิเตชวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปรัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปริตาโหนติภควันตัง ทัศนายภิกขุสังคัญจะอัฏฐโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปรัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัศนายภิกขุสังคัญจยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัทโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตริหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอทังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรม สมยังทคิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารทีวะเนตานิคาเหตวาอินทริยานิรขันติปันทิตาติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหะจามะเมชาเตจรันติสุทธาวิมลา เตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมันตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัทโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปตินาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยะทาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควะเอตทะโวจา สิโลกัมมนุกัสสามิยะถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาพิสัพพุโน โอทาตมสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิวัฏเวตโตอามันติยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธสัสสาสนังเตสปาตุระหุยานังอมนุสสานทัสสนัง อเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสัตตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุง อเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาพุทธาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะววคิตวานจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุบุพโส สัตตสหัสสาวยขาภูมากาปิรัตวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาหิมาวตายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยะขานังปเยรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปะคสมิติงวนังปุริมัตทิสัง ปุริมัจจทิสังราชาทัตตระโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตสะพะหโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตสะพะหโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมจัตทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะพะหโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตสะพะโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัตทิสังทตระโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาทัทธลมานาทางสุวเนกาปิวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจานิกาสทามายากุเดนทุเวเดนทุวิฟูจาวิพุโตสหะ จันทโนกามเสโถจากกินุมันทุนิมันทุจัปปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสราชุภิ โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสตาชกากัมพรสัตตราอาคูปายาคาสยาติพิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโค โสปาคสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหรันติทิพาติชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชชปตา จิตตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมามกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรามกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหะเถนะสมุทังอสุราชิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิติสุจิติจาปหาราโทนมุจีสหสตันจัพริปุตตานังสเพเวโรจนามกา สันในหิตวาพริงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวารุณาวารุณาเทวาสุโมจะยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปรักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรักขิตา นักขันตานิปุรักขิตวาอาคูมันถาวลาหกาวสุนางวาสโวเสโถสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง อทาคูสาภูเทวะชรมากิสขาริวะอริธกาจโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอจุตาจะเนชกา สุเรยารุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทามปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโน ปารักขามหาปารักขาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทานตะไคหาปโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามันตาหารักขจามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง เขมิยาดุสิตายามากถกาจยสัสสิโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอถาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคฉุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอคตินมนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจัปปุตตาอิทิมัตโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาพิตินตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปเจกวัสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสพเพภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมารเสนาภิกามิปัญสกันหสามัทิยังเอถะคันหถะพันธถะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรธรรมโวมุจิตถะโกจินัง อิติตถมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตรมาหสสรังกตวานเพระวังยถาปวุสโกเมโคทนยันโตสพิชุโกตถาโสปจุทาวติ สังกุโทอาสยังวเสตันจะสพังอภิญญายาวเว ววกิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทมารเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตาราเคหิปกามุงเนสังโลมปิชยุงสเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสสิโนโมทันติสภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะภารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียังเอตัมมังคารมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจักตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคารมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโต สุภาจิตาจะยาวาจาเอตัมมังคารมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังพุทธทารสสังคโห อนาคุลาจกัมมันตา เอตัมมังคารมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังคโห อนวชานิกัมมานิ เอตัมมังคารมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคารมุตตมังคารโวจานิวาโตจะสันตุติจกตัญญุตา กาเลนะธรรมัสสวนัง เอตัมมังคารมุตตมัง ขันติจะโสวะจะสตตาสมนานันจะทัสนัง กาเลนะธรรมสากัจฉา เอตัมมังคารมุตตมังตโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานัทัสนัง นิพพานัสสจิกิริยาจะ เอตัมมังคารมุตตมัง พุทธัสสะโลกธรรมเมหิ จิตตังยัสนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคารมุตตมัง เอตาทิสานิกัตตวานะสัพพัทธมปราชิตา สัพพัทธโสถิงคฉันติตันเตสังมังคารมุตตมันติ บทสวดรัตนปริยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิตังนันโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติธรรมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยบุคละอัฏฐสัตตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหภรานิอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนานิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปตามตังวิไคหารัตถามุทานิพุติงพุชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิจายติเกภวสมิงเตขีนพีชาวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายถายัมปทีโปอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ บทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตทันตัสสะโปสัสสานิจังสัญญจจาริโนเนวะเทโวนคันทัพโพนมาโรสพรัมมุนาชิตังอปาชิตังกยิราตถารูปัสสจันตุโนบทสวดเกตปุตตสุภาสิตามิทังเตนะภควตาชานาตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสเวยมา ปรมปรายมาอิติกริยายมาปฏิกสัมปทานเนนะมาตกะเหตุมานยคะเหนะมาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาภพรูปตายมา สามโนโนคารุยถาตุเมเหอัตตานาวชาเนยาถาอิเมธัมมาอกุสราอิเมธัมมาอัสสาวชาอิเมธัมมาวิญญูครหิตา อิเมธัมมาสมันตาสมาธินา อหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปะชะเหยาถะยะถาตุมเห อัตตนาวชาเนยาถะอิเมธัมมากุสราอิเมธัมมาอนวชาอิเมธัมมาวิญญูปสัทธา อิเมธัมมาสมันตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหารยาธาติ บทสวดอุปเนยสูตรอุปนียติชีวิตมัปปมายุงชรูปนีตัสสะนสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกยิราถะสุขมวะหานิอุปนียติชีวิตมัปปมายังชรูปนีตัสสะนสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปชะเหสันติเปโขโยทากาเยนะสังยโมวาจายาอุทเจตสาตังตัสสะเปสัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนทุกขติงคัจฉันติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยา บทสวดอปันนกชาดกอปันนกถานะเมเกทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนกัง พหุงเวสรนังยันติปัปพตานิวนานิจะอารามรุขเจตยานิมนุสาพยตันชิตา เนตังโขสรนังเขมัง เนตังสรมุตตมัง เนตังสมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรนังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายะปสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสะจะอติกมัง อริยันจะอัฏฐังคิกัง ทุกขูปสมคามินัง เอตังโขสรนังเขมัง เอตังสมาคัมมะ เอตังสรมุตตมัง เอตังสมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานวาคเมยะนปติงกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิถามนุภรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวกิจมาตปัง โกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตมตันทิตังตังเวพันเตกรันโตติสันโตอาจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมมัมหิชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมหิพยาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมัมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสกัมหิกัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวกขิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถาทุกขปตาจนิทุกขพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทาวิหารมัทเรเทราจมัชชานวกาจภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจาเทสานิคมาจอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชราพุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาทโวปปาติกา นินญานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธรรมัทราชบุคราสังโฆโหนตุสมังโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรกตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัปปาปุเนยามะธัมมะ ธัมเมอริยปเวทิเต บทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ปุญญสิทานิกัตตสะยานัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตปมานกา เยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทโยไม ทิฏฐาเมจาบยทิฏฐาวา อันเยมัชชันตเวริโน สัตตาติสัตตา ทิฏฐันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกะจตุโวการาสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุ อาเวราสุขชีวิโน เขมปะทันจะปะปนตุเตสาสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่ จงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ